แม้ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงยังพระกุมารให้เสด็จกลับแล้วแม้อันว่าชนผู้เป็นบริวารไม่ได้อาจแล้วเพื่ออ่านยังพระกุมารผู้เสด็จไปอยู่กับด้วยพระผู้มีพระภาคเจ้าให้เสด็จกลับ อันว่ากุมารนั้นได้เสด็จไปแล้วสู่อารามกับด้วยพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเที่ยวด้วยประการฉนี้ ในลำดับนั้นอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระดำริแล้วว่า อันว่ากุมารนี้ย่อมปรารถนาซึ่งทรัพย์อันเป็นของมีอยู่แห่งบิดาใดอันว่าทรัพย์นั้นเป็นไปตามแล้วซึ่งวัฏฏะเป็นของเป็นไปกับด้วยความคับแคบย่อมเป็น เอาเถิดอันว่าเราจะให้ซึ่งทรัพย์อันประเสริฐอันมีอย่างเจ็ดอันเราได้เฉพาะแล้วที่โคนแห่งต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้แก่กุมารนั้น อันว่าเราจะกระทำซึ่งกุมารนั้นให้เป็นเจ้าของแห่งทรัพย์มรดกอันเป็นโลกุตระดังนี้ ครั้งนั้นแลว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกมาแล้วซึ่งพระสารีบุตรผู้มีอายุด้วยพระดำรัสว่า ดูก่อนสารีบุตรถ้าอย่างนั้นอันว่าเธอยังกุมารชื่อว่าลาหุนจงให้บวชเถิดดังนี้ อันว่าพระเถระยังพระกุมารนั้นให้ผนวดแล้วก็ครั้นเมื่อพระกุมารผนวดแล้วอันว่าความทุกข์มีประมาณยิ่งเกิดขึ้นแล้วแก่พระราชาเพราะทรงสดับซึ่งข่าวสารนั้น อันว่าพระราชาไม่ทรงอาจอยู่เพื่ออันทรงยังความทุกข์นั้นให้อยู่ทับเสด็จไปแล้วสู่สำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงยังพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงทราบเฉพาะแล้วทูลขอแล้วซึ่งพรว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ดังหม่อมฉันทูลขอวโรกาสอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า ไม่พึงยังบวชผู้อันมารดาและบิดาทั้งหลายไม่อนุญาตแล้วให้บวชดังนี้ อันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าประทานแล้วซึ่งพรแก่พระราชานั้น ในวันหนึ่งอีกผู้มีอาหารอันบุคคลพึงกินในเวลาเช้าอันทรงกระทำแล้วในพระราชนิเวศ ครั้นเมื่อพระดำรัสว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในการแห่งพระองค์ทั้งหลายทรงประกอบแล้วด้วยการกระทำซึ่งกรรมอันบุคคลกระทำได้โดยยาก อันว่าเทวดาตัวหนึ่งเข้าไปหาแล้วซึ่งหม่อมฉันกล่าวแล้วว่า อันว่าลูกชายของท่านเป็นผู้มีการะอันกระทำแล้วย่อมเป็นดังนี้ อันว่าหม่อมฉันไม่เชื่ออยู่ซึ่งคำของเทวดานั้นห้ามแล้วซึ่งเทวดานั้นว่า อันว่าลูกชายของข้าพเจ้าไม่บรรลุแล้วซึ่งญาณเป็นเครื่องตรัสรู้จะกระทำซึ่งกาละหามิได้ดังนี้ดังนี้ อันพระราชาผู้ประทับนั่งแล้วณที่สุดแห่งหนึ่งทูลแล้ว ตรัสแล้วว่าดูก่อนมหาบพิตรในการนี้อันว่าพระองค์ทั้งหลายจักทรงเชื่ออย่างไร แม้ในการก่อนครั้นเมื่อคำว่าอันว่าลูกชายของท่านตายแล้วดังนี้อันพราหมณ์แสดงแล้วซึ่งกระดูกทั้งหลายแก่พระองค์กราบทูลแล้ว อันว่าพระองค์ทั้งหลายไม่ทรงเชื่อแล้วดังนี้ตรัสแล้วซึ่งมหาธรรมบาลชาดกในเพราะความเกิดขึ้นแห่งเรื่องนี้ ในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งคาถาอันว่าพระราชาตั้งอยู่เฉพาะแล้วในอนาคามิผล